อ่าสวัสดีครับ เช้านี้เราจะทดสอบเอ่อ ไมโครโฟนนะครับ ที่ติดอยู่บนตัว OSMO Action สี่ ตอนนี้นะครับก็ ไมค์ตอนนี้อยู่ที่ปากผมเลยนะ ก็คืออยู่ที่ตรง เอ่อบริเวณปากของหมวกกันน็อกนะครับหนีบไว้ โดยเขาอยู่ด้านในของหมวกกันน็อกนะ ผมก็ไม่ได้ใช้เสียงดัง มากนะครับ ก็คือใช้เสียงปกติ เพราะว่าตอนนี้มันคับ <laughs> ไอ เราเอาสายไมโครโฟนมา มายัดไว้ใต้โฟมนะครับ ใต้นวมที่อยู่ตรงบริเวณแก้มนะ มันก็เลยแน่นๆนิดนึง แล้วก็ตอนนี้ผมเอ่อ เปิดชิลนะครับ เปิดชิล เปิด ช่องอากาศตรงบริเวณปากไว้นะครับ เพราะว่า ร้อน <laughs> คือเพิ่งจะอาบน้ำเสร็จนะครับ เราต้องไปทำงาน มันก็เลยเอ่อ หัวยังแฉะๆอยู่ก็เลยเปิดให้อากาศเข้าเพื่อ ให้มัน แห้งนิดนึงนะครับ ไม่งั้นหัวเน่า ก็เดี๋ยวเราจะไปทำงานที่นิคมอุตสาหกรรมเวลโกกันนะครับ ก็จริงๆเนี่ยควรจะใช้เส้น บางนาตราดนะ แต่ว่าตอนนี้ทาง บางนาตราดเนี่ยเขา ปรับปรุงถนนนะครับทำถนนอยู่ ตรงทางเข้าเวลโกเลยรถมัน เบียดเสียดติดกันแน่นมากนะครับ ผมก็เลยจะใช้เส้นทางนี้ ครับช่วงนี้เรา พ้นที่รถติดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองปิดชิลแล้วฟังเสียงกันนะ ก็ชิลผม เปลี่ยนสีไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โหอ้าวปิด โอเค ตอนนี้ปิดชิลนะ ก็ เสียงมันน่าจะก้องๆนิดนึงแหละ แต่เรายังเปิดรูระบาย รับลมตรงช่องปากอยู่นะครับ แล้วก็ตรงบริเวณ ด้านบนของหมวกกันน็อกก็ยังเปิดอยู่นะครับ